ได้อยู่ได้อยู่
ตัวกำลังสวยเลยอ่ะ
ได้ตัวกำลังดีเลย เป็นตัวเล็กไงแล้วมันง้างเรื่อย
อ่า โอ้ยใส่เนี่ยแหละ
โอเค
ดินดีถ้าจะเจอ ตักว่า
ห้ารอบเลยนะเนี่ย
ใช่เดือนดำไหม โอ้ไม่ใช่เดือนแดง เดือนแดงต้องไปไปบ้าน
โอ้ โบมาอีกแต้มแล้วครับ คันละห้าสิบบาทครับ
ผมว่ามันกินไส้เดือนแดง
ใส่ที่สวยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมาย เป็นบ่อครับเป็นบ่อเหมาคันละห้าสิบบาทครับ ตำบลละแหง อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายของบริเวณบ่อครับ บ่อนี้ชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ได้ครับเมื่อกี้เจ้าของบ่อเขาบอกมา เดี๋ยวยังไงผมปักหมุดไว้ให้ครับ บ่อก็ค่อนข้างกว้างครับมีที่จอดรถสะดวกสบายครับ วันนี้ก็นั่งหลบแดดในมุมครับ วันนี้ก็มากับน้องครับ ฝั่งนู้น ก็มีเพื่อนนักตกปลานั่งเยอะครับ ฝั่งนู้นน่าจะ สามสองสองเจ้าครับ ตรงนี้เจ้า วันนี้มากับน้องลงเบ็ดคนละคันครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่จะผสมเหยื่อครับ ตัวนี้เป็นลำโบมครับลำโบมที่ตกไม่หมดเหลือๆครับ กลิ่นก็เริ่มแรงแล้วครับ เดี๋ยวเอามา ผสมผสานใหม่ครับ ลำโบมในถุงนี้อยู่ประมาณครึ่งโลครับ กะทิกะทิผงหนึ่งซอง ตัวนี้เป็นกากมะพร้าวครับกากมะพร้าวสองกำมือ ตัวนี้เป็นหัวอาหารปลากินพืชครับเก้าเก้าสามสาม สองขีด ตัวนี้เป็นพวก ขนมปังแยมโรที่เหลือๆครับที่โลตัสเขาทิ้งผมก็ ไปเอามา ผมจะใส่เป็น ขนม ขนมเค้กกล้วยหอม ผมจะเอาใส่ประมาณสัก สี่ห้าสี่ห้าก้อนครับก้อนแบบนี้ ขนมเค้กกล้วยหอมแล้วก็จะเอา ขนมปัง ขนมปังแผ่นใส่สัก สักสามแผ่นครับ ปั่นแล้วก็มาผสมผสานกับ ตัวนี้ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผม ปั่นขนมปังแล้วก็ เค้กกล้วยหอม ห้าก้อน ใส่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวใส่ กะละมังครับ เดี๋ยวปั่นเสร็จเดี๋ยวมาดูขั้นตอน การผสมผสานครับ ตัวปั่นเล็ก หักครับ ปั่นได้ขนมปังได้นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะเอาลงในถังใช้สว่านปั่นครับปั่นทีเดียวไปเลย ตัวนี้ ปั่น เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวใส่รวมเป็นปั่นทีเดียวไปเลยครับ หัวอาหารปลากินพืช โอ้โห ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมาครับ สองขีดครับใส่หมดเลย ลำโบม ลำโบมผมชั่งดูแล้วอยู่ประมาณสองขีดเอ้ยอยู่ประมาณใน ครึ่งโลครับ ครึ่งโลอ่าครึ่งโลครึ่งโลสามขีด โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับมันเอาไว้ในรถนาน กลิ่นกำลังได้ หาซื้อลำไม่ได้ครับพอดีร้านอุปกรณ์ตกปลาปิด แล้วก็ ผงกะทิ ซองหนึ่งครับ ก็จะยุ่งยากหน่อยครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงจากรถ กากมะพร้าวกากมะพร้าวผมจะใส่หมดเลยครับเพราะว่า ก็เหลือน่าจะประมาณ สองกำมือได้อยู่ กากมะพร้าวนี่ผมทำเองครับเอา จากร้านอ่าที่เขาขูดมะพร้าวที่ตลาดเอามาทำตากแห้ง หมดแล้วครับ เสร็จแล้วก็ คันมีอาการแล้วครับ
ได้ได้เยอะ พ่อเคยโดนเนี่ยปล่อยไว้สักสามปีนี่เต็มบ่อยนะ
ตกไม่ไหวเลย
ใช่ มันนินหมดเลย
โอ้ยแค่นี้ก็ในบอลนี่ก็ไม่ใช่น้อยเลยพี่เอ้ย
ผมเห็นอยู่สองข้อส่วนคนเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วไม่ไปไหนปลา ไอ้บ่อนี้มีปลาอะไรบ้างพี่ ส่วนมาก
ก็มีทุกอย่างอ่ะแหละ
ที่เขาปล่อยเมื่อก่อนนะอ๋อแต่มันไม่เข้ามาแถวนี้เนาะ
ใช่
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ตรงปลาดุกก็มีแต่ไม่กิน
สวยๆครับ มาอีกแต้มแล้วครับ
มีเรื่องปลาอะไรวะ
มุดอย่างนี้ ปลานิล โอ้โห อุ้ย ไซโลไซโล <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ที่ก็แคบแคบเอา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 ลากมา <laughs> ลากมา
ลากแล้ว
<laughs> ที่แคบมากเลยครับที่ตรงนี้ อืม เกี่ยวสองตัวดีเกี่ยวสองตัวไม่งั้นหลุดลงน้ำ อืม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 
โอ้โหแล้วเข้า
ไหน โอ้ตัวที่สวยครับ
เอาละ อยู่ อยู่ อยู่ว่าอยู่ที่โถ
แต้มแล้วครับ สำหรับบ่อนี้ก็ปลาส่วนมากจะเป็นปลาธรรมชาติครับปลาเกิดขึ้นมาเอง พวก ออกลูกแล้วโต ปลาเก่าก็มีครับไซส์ใหญ่ๆบ่อนี้แต่ก่อน ลงปลาครับลงปลาให้ตกช่วงหลังๆมานี่เขาไม่ได้ลงปลา เขาเลยลดค่าคันเหลือคันละห้าสิบบาทครับแต่ก่อนเขาเก็บคันละหนึ่งร้อยครับ พอไม่ได้ลงปลาเขาก็ ลดราคาให้เหลือคันละห้าสิบ ปลาออกได้หมดครับที่บ่อ
อยู่ครับ
โอ้มาอีกแต้มแล้ว มาอีกแต้มแล้วครับ
อ่าปากเลยตัวนี้
อาปากมาเลย
เอ้า
หลุดเหรอ โอ้โห
ปล่อยไปแล้ว
อาปากมาเลยปล่อยไปแล้วโอ้โหนี่กลุ่มไอ้ชะโดครับลูกชะโดเยอะเลย
อืม อยู่ไหม ยกเลยเต็มปากเต็มคำ
โอ้ ติดมินครับตัวนี้ดีดอีกทีนึงก็หลุดแล้วอ่า
หัวพี่ ดึงดิครับ
โอ้
โอ้ก็อยู่แล้ว
โอ้ไม่ได้มองเลยเมื่อกี้เนี่ย
ฝากให้ล้างแค้นให้ใช่ไหม
มาอีกแต้มแล้วครับกินแบบไม่ได้มองครับเมื่อกี้ ไม่ได้มองมันเลย เกี่ยวกับนี่ไง โอ้ย
เต็มปากไหมเต็มปาก ไม่อยู่ เหลือเลย ดิ้นดีถ้าเหลือเกิน ปากว่า โอเค ใครเขาตีกับตีปลาตรงนี้เนี่ยโอ้โหห่าง โดนก็โดนแล้วงับเนี่ย โอ้โหเก็บมึงปลาไป
เหมือนว่ามันอยู่นี่ไปก่อน
โอ้ ไซส์โบโบ้ครับ ไซส์ถือว่าโอเคครับ ปลากินระแวงครับปลาค่อนข้างกินเบา
มาสองคนนั้นอยู่เดียว
โยกโยกไหล
โยกเหมือนขึ้นไม่สุดไงที่กระตุกที่แรกถึงบอกพี่อ่ะแล้วก็ปล่อย
เห็นมัน มันจมไปทีนึงแล้วก็มันขึ้นทีนี้
มา โอ้ เอาเลยลกไปป่าบ้าง ป่า
แต้มแล้วครับ ใสก็พอดีครับ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ตายแล้วได้สองโลแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรเหยื่อมั้ง เอาดีด้วย ยิ้มเลย อันนี้ไม่ใหญ่อ่ะ
โอ้โหอ้วนๆสวยๆมาอีกแต้มครับ ตัวอ้วนมากเลยครับเป็นปลาธรรมชาติครับ ปลาธรรมชาติที่โตจากบ่อ ใสกำลังดีครับ
ต้องอย่างนี้ เราตั้งแป๊ะเนี่ย โอ้โหพี่ เอาเป็นปลาใหญ่ครับ ปลาไหม โอ้
อืม
จะหางปลาผมไม่รู้สึกว่าเหมือนจะโดนกัดเลย
มาอีกแต้มแล้วครับกินติดๆเลยครับช่วงบ่ายใสกำลังดีครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับแต่ตกไม่หนัก นะตรงนี้ก็กลับไปแล้วครับ ได้ นิลไซส์ที่สวยไปหนึ่งตัว หมายตรงนี้ร่มรื่นครับร่มทั้งวัน เป็น ป่ากล้วยครับ ป่ากล้วยช่อง ไม่ค่อยใหญ่ครับช่องกว้างๆ
ได้แล้ว อย่างนี้ที่นั่งผมก็แตกเลยถ้าพี่นั่งในช่องเดียวคนเดียวด้วยเนี่ยช่องเนี้ย
<laughs> เหยื่อก็ยังเหลือเยอะครับ วันนี้เหยื่อก็สูตรเดียวกันครับ เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆครับช่วงบ่ายจะมีตัวสวยๆเข้ามา กินหรือเปล่า
มันหนีผมไปเข้าพี่ไง โอ้หลุดจากผมไปเนี่ยจบเลย
วิ่งดีจังวิ่งเหมือนดีสมเลยอ่ะ
จบเลยหลุดจากของเราไปเข้าตรงนู้นแทน โอ้ยเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวกำลังสวยเลยอะ
ได้ตัวกำลังดีเลย เด็กตัวเล็กไงแล้วมันง้างเรื่อยเลย
ใช่ โอ้ยใส่เนี่ยแหละ
โอเค
ก็มีความสุขใส่ นางขึ้นกันเออกินทางนี้กินทางนู้นไม่กินเออแปลก
เออมันติดสวิงนะพี่ส่วนหนึ่งอะ
เอาลืมเลยเมื่อกี้ว่าจะ จะให้ดับเครื่องแล้วมันจะให้เอาไมโครมาขุดให้เดือนอ่ะ ตรงนี้ผมเอาขยะมาเนี่ยผมใส่เดือนบอลเลย แต่เป็นไส้เดือนดำนะ
อ๋อไม่ใช่เดือนแดง
ไส้เดือนแดงต้องไปไปบ้านกรวด
โอ้ โบมาอีกแต้มแล้วครับคันละห้าสิบบาทครับ
ผมว่ามันกินแค่เดือนแดง
ใส่สวยๆครับ
หรือว่า
ทำไมเบาอ่ะ โอ้ย
เอ้า
ง้าง โอ้ว่าแล้วง้าง
เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลย
โอ้
เปลี่ยนใหม่เลย
เจอไซโบ้ครับง้างไปแล้วเสียดายครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดดีกว่า
แล้วทำไมซองแดงมันอ่อนซองเขียวอีกวะ จะเบ็ด
ตอนนี้ก็บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวบ่ายสามก็ว่าจะเก็บกันแล้วครับ วันนี้กะมานั่งถึงบ่ายสามครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกวันนี้มากับน้อง
โอ้โหดิวิ่งขนาดนี้ ดูไฟคันดูไฟคัน
โอ้
อืม
ต้องตักอุ้ยอุ้ยต้องตักครับ ไหนไหน อันนี้ก็ไม่จมเลย <laughs> ไอ้ที่ตัก ตัวอันนี้มันวิ่ง โอ้ยเดี๋ยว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  มันลอยไง ตัก
เนี่ยเอาเป็นลูกกับเขาแล้วล่ะทีเนี้ย โอ้ย ข้ามได้แต่ห้ามเหยียบ
โอ้เป้งๆเลยครับไซส์เสียดายครับวันนี้มีเวลาแค่บ่ายสาม
โชว์ตามยิกยิก วางเลยพี่วางพี่เลย
ได้เวลากลับแล้วครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อย โอ้เหลือเหล็กครับ อึ๊บ เก็บโอ้ อันนี้ของน้องครับไซส์โบโบก็สองแต้มครับ ไซส์ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวมาดูอีกกระชังครับ โอ้ คันละห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ โอ้ ถือว่าคุ้มครับคันละห้าสิบบาทไซส์โบ้เลยครับ ไซส์แต่ละตัว ของน้องก็ได้ไซส์โบ้มา สองแต้มครับ
หลับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ